สวัสดีครับผมมาจะเจอกันวันพุธนะครับที่ ยี่สิบ พฤษภาเช่นเคยครับผมในศาสตร์ราหูพารวยนะครับโดยผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลาครับ ประจำสถาบันตักกศิลาโหราครับผมเป็นอาจารย์สอนศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐาน ท่านใดสนใจก็น่าจะเดือนหน้าน่าจะเปิดสอนกันแล้วนะครับผมถ้าไม่มีพลิกล็อกอะไรทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้เข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันนะครับผม อ่าครับเชิญครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับณวันพุธที่ยี่สิบนะครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวพระเกตนะครับ ดาวแห่งยานอย่างรู้ ดาวแห่งธรรมะ ดาวแห่ง วิจิตวิญญาณนะครับผม อ่านะครับผมดาวแห่งต่างประเทศท่านใดที่ทำงานต่างประเทศต่างประเทศต้องมีอันนี้นะครับผมหรือทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศสินค้าสินค้าต้องมีตัวนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวครูบาอาจารย์ตามต่อลงมาก็คือดาวเสาร์นะครับ เลขเจ็ดนะครับดาวเสาร์นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์นะครับควบคู่กันมาเลยนะครับสี่ดวงดาวนี้จับดาว ให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินอย่างที่เช่น เก้า เจ็ดนะครับห้าหนึ่งครับ เก้าห้าครับ เจ็ดหนึ่งครับ เก้าหนึ่งครับ ห้าเจ็ดครับ สามตัวครับ หนึ่งห้าเก้าครับ อ่าห้าเก้าเจ็ดครับแค่นี้ครับ จับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันครับ นะครับผมผม จะมีลายกลุ่มนะครับที่จะวางตัวเลขมีแอดมินแต่ละท่านและหลายท่านนะครับมีการวางตัวเลขครับขอเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับผม เข้าร่วมกลุ่มนี้นะครับ แอดไลน์ส่วนตัวผมก่อนนะครับเบอร์โทรของผมก็คือเบอร์โทรศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับเข้ากลุ่มนี้ลิงก์นี้ลิงก์ลิงก์นี้นะครับไอ้ไลน์นี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเรียนเชิญนะครับผมมาจับดาวในอากาศจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินกันนะครับผมวันนี้ขอจบนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม